ด้วยการดำเนินงานของเราเนี่ยเราอาจจะเคยฟังกันจนคุ้นว่าสิ่งที่จะต้องพัฒนาฝีมือแรงงานก็คือการ up skill re skill และ new skill เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเราเข้าไปฝึก up skill เนี่ยเราใช้คำว่าหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานครับ จากที่เคยทำงานเป็นสาขาช่างเครื่องกลปกติมันก็เป็นระบบอัตโนมัติเพิ่มมากขึ้น จากที่เคยทำงานในระบบอัตโนมัติระดับหนึ่งแล้วมันก็จะมีพวกแขนกล robot ตรงโน้นตรงนี้มาก็เราก็จะฝึกเฉพาะทางเป็นหลักสูตรที่ไม่ยาวนักในแต่ละเรื่องไปนะครับ เรื่องอย่างนี้เราฝึกยกระดับฝีมือแรงงานที่เราเรียก up skill เรา re skill ทักษะเดิมๆที่อยู่เราก็ยังเข้าไปฝึก ทบทวนทักษะใหม่ให้แล้วฝึก new skill สำหรับแรงงานที่มีการปรับเปลี่ยนอาชีพที่จะออกไปฝึกใหม่หรือออกสถานการณ์2ปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ยมีคนออกจากงานพอสมควรเราฝึกอาชีพใหม่ให้ครับ โดยอาศัยพื้นฐานเดิมที่มีนี่สำหรับคนกลุ่มใหญ่กลุ่มที่เป็นคนในอยู่กำลังแรงงานเรามีแอปพลิเคชันซึ่งเข้าง่ายมากเลยเป็นแอปพลิเคชันของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็น DSD ท่านจะเข้าฝึกอาชีพเข้าใช้บริการอะไรง่ายๆเลยครับเข้าถึงอย่างรวดเร็วที่นี่จบเลยครับขอบคุณครับ
อ๋อหมายความว่าในแอปพลิเคชัน iPhone ก็มี Android ก็มีใช่ไหมครับท่าน
มีครับ
ขอชื่อแอปอีกครั้งหนึ่งครับ
พิมพ์กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้เลยครับมันเป็น DSD application